สวัสดีครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาฝาก 1 คันนะครับ Honda Stream นะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆครับ ดูแลดีสุดๆเลยครับ ไมล์แท้ 138,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ รถได้สวยนะครับ สภาพไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์ยังเป๊ะอยู่เลยนะครับ ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ คันนี้ 149,000 บาทนะครับ Honda Stream เครื่อง 2.0 ออโต้ปี 2003 นะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ รถเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวราคาแสนกลางๆนะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้ขับไกลขับใกล้ขับได้สบายใจนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ ใช้มาน้อยดูแลมาดี สายจอดว่าได้ครับคันนี้ 149,000 บาทนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ใครไม่อยากได้ล้อนี้ก็มีล้อเดิมให้นะครับก็มาชมได้นะครับ คันนี้ไม่ได้แต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยๆนะครับ ไม่ได้แต่งซิ่ง มีจอ Android มาให้แล้วนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็น 7 ที่นั่งภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ จะถูกใจและใช่หรือไม่นะครับ คันนี้โดยรวมก็คือได้สภาพได้สวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ ปี 2003 นะครับ โดยรวมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ เจ้าของดูแลดีครับคันนี้ ลองชมเช็คทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าคัดรถสวยมาฝากแล้วนะครับ สภาพก็ดี ราคาแสนกลางๆได้ขับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ นี่นะครับ ไปได้ทั่วไทยนะครับ น้องๆหนูๆนั่งแถว 3 ได้นะครับ เบาะ 2 เบาะ 3 พับได้นะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สภาพเดิมๆ ไม่ได้แต่งซิ่งนะครับ ปี 2003 เครื่อง 2.0 ออโต้ น้ำมันเบนซิน 9195 นะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่ได้เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊ส รถแท้ๆ สภาพดีๆ 130,000 นะครับ ไมล์แท้นะครับ 138,000 กิโลเมตรนะครับ โดยรวมก็เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวแสนกลางๆนะครับ ทนทานใช้ง่ายครับ อะไหล่เยอะครับ อะไหล่มีได้ทั่วไปครับ ค่าย Honda นะครับ รถได้สวยนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ มีจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้ว ลองพิจารณาชมเช็คทดลองขับนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เครื่องเกียร์นี่เป๊ะมากๆเลยครับ วิ่งมาเยอะครับ ดูแลมาดี ที่เหลือลองชมและเช็คดูได้ครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่